สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate ครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บติดลบ สิบ องศาเซลเซียส ปรากฏว่ารัสเซียนั้นยังคงใช้ขีปนาวุธและโดรนโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆของยูเครนอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวยูเครนนั้นไม่มีไฟฟ้าและก็เครื่องทำความร้อนใช้นะครับ ในขณะที่มีการเปิดเผยว่าเวลานี้ ประชาชนในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนประมาณกว่า หกแสน คนต้องอพยพออกจากเมืองนะครับ หลังจากที่รัสเซียนั้นโจมตีอย่างหนัก ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้น ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ที่ผมทำที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน มีการรายงานข่าวนะครับว่าช่วงค่ำคืนของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อเนื่องจนเช้าวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัสเซียนั้นโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่เข้าสู่ดินแดนยูเครนอีกครั้ง โดยส่งผลให้อาคารที่พักอาศัยในกรุงเคียฟต้องตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีฮีตเตอร์และไฟฟ้าใช้อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่อุณหภูมิทั่วประเทศยังคงติดลบอยู่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียส รัสเซียใช้ทั้งโดรน ขีปนาวุธร่อน แล้วก็จรวดมิสไซล์นะครับ โจมตีหลายพื้นที่ทั่วยูเครน รวมถึงเมืองหลวงอย่างกรุงเคียฟ เมืองดนิโปรทางตอนกลาง และเมืองโอเดซาทางตอนใต้ ส่งผลให้สัญญาณเตือนภัยการโจมตีทางอากาศดังต่อเนื่องเกือบตลอดทั้งคืน และในวันที่ ยี่สิบ นั้น เสียงไซเรนก็ดังขึ้นอีกครั้งเมื่อโดรนและขีปนาวุธร่อนของรัสเซียเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับเมืองหลวง วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกล่าวว่าอาวุธจำนวนมากถูกสกัดเอาไว้ได้ แต่การสกัดกั้นการโจมตีในครั้งนี้ทำให้ยูเครนนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายไปประมาณ แปดสิบ ล้านยูโร โดยตัวเลขดังกล่าวนับเฉพาะการใช้จ่ายของขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในระหว่างการโจมตีวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ ราย และบาดเจ็บอีก สามสิบสาม ราย จากการโจมตีทั่วประเทศยูเครน โดยมีอาคารที่พักอาศัย ห้าพันสี่ร้อย แห่งในกรุงเคียฟ ซึ่งแต่ละแห่งประกอบไปด้วยห้องพักหลายสิบห้อง ประสบปัญหาในการใช้งานระบบทำความร้อนที่ใช้ไม่ได้ และพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองหลวงยังไม่มีน้ำประปาใช้อีกด้วย ในขณะที่วิตาลี คลิสโก นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟก็บอกว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาคารเหล่านี้เพิ่งจะได้รับการซ่อมแซมระบบทำความร้อนให้กลับมาใช้งานได้ หลังจากเหตุโจมตีครั้งใหญ่เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาที่ทำให้ไฟฟ้าดับไปเกือบทั้งเมือง เทศบาลกรุงเคียฟระบุว่ามีประชาชนมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ซึ่งรวมถึงเด็กเกือบ แปดร้อย คน ต้องเข้าไปหลบภัยในสถานีรถไฟใต้ดินของเมือง เมื่อคืนวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน มีกำหนดที่จะเดินทางไปร่วมการประชุมสภาเศรษฐกิจโลก หรือว่า World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา แต่ว่าภายหลังการโจมตีนี้เกิดขึ้น เซเลนสกี้ก็ตัดสินใจที่จะอยู่กรุงเคียฟต่อไปนะครับ ผู้นำยูเครนบอกว่าเขาจะเดินทางไปยังเมืองดาวอสก็ต่อเมื่อเอกสารเกี่ยวกับการรับประกันความมั่นคง ร่วมกันกับสหรัฐอเมริกาและแผนการที่ครอบคลุมที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง พร้อมสำหรับการลงนามแล้วเท่านั้น ทางด้านเซเลนสกี้กล่าวอีกว่า ความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ ยังอยู่ในขั้นวิกฤต รัสเซียกำลังใช้ขีปนาวุธทิ้งตัวในการโจมตีมากขึ้นหนักกว่าเดิม และศักยภาพของรัสเซียในการผลิตขีปนาวุธเหล่านี้ก็ยังไม่ลดน้อยลงเลย แม้ว่าสงครามจะเข้าสู่ปีที่สี่แล้วก็ตาม ทางด้านนายกรัฐมนตรี ทางด้านนายกเทศมนตรี ของกรุงเคียฟอย่างวิตาลีคริสโกยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้ มีประชาชน ชาวเคียฟนั้นเนี่ยครับมากกว่า หกแสน คนต้องอพยพออกจากเมืองหลวง นับตั้งแต่เขาเรียกร้องไปเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาให้ประชาให้ประชาชนนั้นย้ายออกเป็นการชั่วคราว หลังรัสเซียระดมโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธ จนทำให้อาคารที่พักอาศัย มากกว่า หกร้อย อาคาร มากกว่า หกพัน อาคาร ไม่มีระบบทำความร้อนใช้งานรวมถึงไฟฟ้าและน้ำประปา และส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างหนักขณะที่อุณหภูมิติดลบเนี่ยครับ มากกว่า สิบ องศาเซลเซียส วิตาลีคริสโกกล่าวว่าในขณะนี้จำนวนประชากรลดลงอย่างชัดเจน จากเมืองที่เคยมีประชากรราว สามล้านหกแสน คน ตอนนี้เหลือน้อยลงมาก ซึ่งตนก็ขอเรียกร้อง ไปด้วยความหวังว่าช่วยลดแรงกดดันต่อระบบพลังงานของเมือง โดยหากไม่มีไฟฟ้าและน้ำในบ้านประชาชนก็ไม่สามารถที่จะอาบน้ำหรือว่าทำความร้อนที่พักอาศัยได้ หรือ หม้อน้ำเย็นสนิทสถานการณ์อยู่ในภาวะวิกฤตอย่างยิ่ง ขณะนี้ทางการเมืองกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และพยายามอย่างหนักในการให้บริการขั้นพื้นฐานแก่ประชาชน ทั้งระบบทำความร้อน น้ำและก็ไฟฟ้า นอกจากนี้วิตาลีคริสโกยังยอมรับว่าเขาถูกฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการรับมือกับสถานการณ์ของเมือง โดยงานซ่อมแซมระบบพลังงานในตอนนี้เป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวจัด และการเตือนภัยทางอากาศที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้วิศวกรต้องหยุดงานและหลบภัยอยู่บ่อยครั้ง ขณะที่ทางออกในระยะยาวคือการสร้างระบบพลังงานใหม่ทั้งหมดนะครับ และเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้ในขณะที่สงครามนั้นยังดำเนินอยู่ในเวลานี้ ทั้งนี้ชาวเมืองเคียฟบางส่วนระบุว่าพวกเขาไม่มีไฟฟ้าใช้เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือบางวันอาจไม่มีไฟฟ้าเลย ขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าในกรุงเคียฟร้านค้าและร้านอาหารจำนวนมากต้องปิดการให้บริการนะครับ สัญญาณไฟจราจรไม่ทำงานและไฟส่องสว่างตามท้องถนนในบางพื้นที่ก็ถูกปิดในช่วงกลางคืนนั่นเป็นความยากลำบากนะครับของประชาชนชาวยูเครนหลังจากที่สถานการณ์สงครามนั้นก็ดูไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลงจากการขัดแย้งกับทางด้านรัสเซียและดูเหมือนว่า รัสเซียเองนั้นก็ใช้ช่วงเวลานี้นะครับในการที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนชาวยูเครนจนทำให้ชาวยูเครนจำนวนหนึ่งที่อยู่ในเมืองหลวงนั่นก็คือกรุงเคียฟเนี่ยครับต้องหนีออกจากเมืองแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นนะครับก็ยังคงเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจสำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็คาดหวังนะครับที่ต้องการจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายแต่ดูเหมือนว่าถึงเวลานี้ยังไม่เป็นแบบนั้นนะครับในเมื่อวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ยังไม่ยอมนะครับในการที่จะสูญเสีย เรื่องของพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งให้กับทางด้านฝั่งของรัสเซียนะครับตามคำเรียกร้องของรัสเซียในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าเวลานี้ฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องราวของยูเครนมากนักรวมถึงยุโรปนะครับเพราะมองว่าภัยคุกคามที่พวกเขากำลังเจออยู่ณขณะนี้นั่นก็คือภัยคุกคามในส่วนของฝั่งอาร์กติกนะครับก็คือเรื่องของ ทางด้านกรีนแลนด์ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นอยากจะเข้าไปครอบครองนั่นเองนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ เข้ามาแล้วท่านก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับของช่อง THaUpdate ได้เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านนั้น จะ สนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆข่าวนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ